เก็บเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
อีกุมเหมือ มักจะงาตรงเขาเหมาเลย เขาเหมาป่าหมา เลือกกินเอามีทุกสิ่งทุกอย่างหัวฟ้ามาปี
มา
เอาบังแดด
ถ้าวางไม่ไหว
มุกเอาสาวตรงนั้นมันเหลื่อมตา มกปะลูกหวงไว้รอ
ไอ้กินแล้ว เขาละไอ้หลายคุยกันน่ะ
เฮ้ยนี่มาพี่มาพี่
เอาตังก่อน
เฮ้ยขยับมานี้
อันนี้
เอามาทุ่ม
ไม่แพ้ อดเลยของดีทำไมแพ้ โอ้ย
ไปพูดเม็ดนะ
เว้นเด่น เดี๋ยวมาต้องลัง เอาเขียน สีขวดเลย รักขวดเดียว
ยิ้ม
ยิ้มแม่เลย ใคร ไหน
จบที่
เดียวนะ ผมเอาเขาเตี๋ยว แเครื่องเก่าร้อยแล้วนับเรือแล้วนับเครื่อง
มันน่าสนักร้อนน่ะมันหิวแล้วเนี่ยมันหิวบอกความเห็นนะ
เพราะว่าเครื่อง
หลามเราบอกไปร้องเดียวเดียว
ที่นะของแผนนะ ฉีดฉีด
ไม่เป็นอ่ะ
ฉีดขาตาย ลูกค้า เป็นปีคนละ
เย่
ขยับถ้วยหน่อย ขยับถ้วยหน่อยต้มหน่อย
โอ้พ่อแกง
หาดใหญ่มากเลย
ที่เขาซะก่อน
เอาเลย
ใส่ทั้งนั้นเว้ย ทีเดียวก็ปึ้งไปก็
ปึ้งเลย
ของหนาวไปเลยเลย
เอาก็ข่าวไปยา อันนี้ปออ่ะ
สวัสดีปีใหม่ก็อันให้โชคดีความเจ็บเนี่ยไรของใครยังมี อายุยืนเป็นสุข เขาเจริญเก่าหนาจุสิ่งจุอย่างครับอันนั้นให้ลงเรื่อง ความนั่นน่ะปีใหม่นะ ให้อันเจริญจุสิ่งจุอย่าง เอ็ดหังก็ไหลมา ยังขาดยังคลองไหลมาเทมายังไม่นำคงค้ามาขาดสาย ให้อยู่สบายสุขสบายทุกผู้ทุกคน
ไอ้เรื่องกาแฟให้ได้เยอะๆนะ วันละกี่พันวะ
วันละหมื่น
วันละหมื่น
อ่ะอวยพรตรงนี้
จะเจ็บจะไป
เออ
อะไร
เออ
อายุน้ำลูกน้ำหลานไปเรื่อยๆ